สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแบบ three in one นะครับเป็นเจ้าตัว Honda HR-V นะ ตัวนี้ สามใน หนึ่ง เลยนะ ผมบอกเลยว่ามาดูคลิปนี้คลิปเดียวคุ้มเลยนะครับ เราบอกได้เลยว่ารถ สาม คันนี้ HRV สาม คันนี้ เรารับประกันไมล์ เรารับประกันโครงสร้างนะครับ ที่สำคัญคือเราซื้อคืนเต็มราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากรถคันนั้นนะครับเคยชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือปรับไมล์มาเราจะระบุในสัญญาให้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นการพูดปากเปล่าเท่านั้นนะ รวมถึงเรา รับประกันนะครับ หก เดือนหรือ หมื่น กิโลให้หลังการขายนะครับอ่าโอเค นี่ผมพูดให้ฟังแล้วนะ เรารับประกันแล้วเราดูแลเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูคันแรกครับสำหรับเจ้าตัว Honda HR-V คันแรกนะครับ ขวามือผมนะ เป็นเจ้าตัว Honda HR-V ตัวนี้เป็นตัว top นะครับ top สุดเลยนะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ง่ายๆครับ top สุดก็จะมี Sunroof นะครับ มี Sunroof แล้วก็ ล้อของเขาแม็กของเขาก็จะเป็นลายแม็กแบบ Two Tone นะครับผม สีขาวสวยครับ คันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะ ไม่เยอะนะครับ แค่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับ รถอยู่ในสภาพดีนะครับ ผมเช็คก่อนที่จะมารีวิวรถคันนี้ หัวนงหัวน็อต ฝากระโปรงหน้า หัวนงหัวน็อต ฝากระโปรงท้ายไม่มีแกะมาแน่นอนนะครับ ราคาของเจ้าตัว Honda HR-V คันขาวสุดนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก หรือรถปี สิบหก นะครับ อ่า อันนี้คือเจ้าตัว Honda HR-V นะครับ หกห้าแปด นะครับ จำไว้นะ ประวัติดี ฟรีดาวน์นะครับผม ยังไงสนใจติดต่อที่เบอร์ข้างล่างได้นะครับ อ่ะ เรามาคันที่สองนะครับ อ่า คันที่สองก็เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว E นะ เป็นตัว E นะครับผม เป็นตัวเริ่มต้นนะ เป็นตัว E นะครับ ตัวนี้ ราคานะครับอยู่ที่ หกแสน อ่า ขอโทษครับ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด เหมือนกันนะ ก็ถือว่ารถคันนี้สภาพสวยๆ เหมือนกัน เรารับประกันเหมือนกันนะครับ ดูแลหลังการขายเช่นเดียวกัน ระบุในสัญญาให้พร้อมนะครับผม คันนี้ราคา ห้าแสน หกหมื่นแปดพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดอีกทีนึง อ่ะ ไปด้านคันซ้ายสุดคันขาวนะครับ คันนี้นะครับก็เป็น Honda HR-V เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เป็นตัว E นะ เป็นตัว E เริ่มต้นนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวขาวซ้ายมือสุดเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด E นะ รับประกันเหมือนกันนะครับ รับประกันเลขไมล์ รับประกันโครงสร้าง รวมถึงเราระบุในสัญญาให้พร้อมนะครับ หากเกิดจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้ตัดต่อกอไมล์มาเรายินดีซื้อคืนด้วยเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ ตัวซ้ายสุดก็บอกไปแล้วเนาะ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เป็นปี สิบห้า สรุปนะครับ ขวาสุดเป็นตัว TOP สุดนะ ปี สิบหก ส่วนตัวกลางกับตัวซ้ายเนี่ย เป็นปี สิบห้า นะครับผม โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีละคัน ไปดูขวาสุดก่อน โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รถคันแรกกันนะครับ ก็คันนี้นะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัว TOP สุดเลยนะครับ อ่า ตัว TOP สุดนะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีในเรื่องของซันรูฟอ่า น้องอูซูมซันรูฟนิดนึงครับ คือจุดเด่นของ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 เจ้าตัว Honda HR-V ตัว TOP สุดนะครับ อ่า นี่คือซันรูฟนะครับ อ่า เรามาดูด้านหน้ากันต่อ ไฟนะครับ ข้างหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี เป็นมี Daytime Running Light นะ นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะครับ รถคันนี้เป็นสเกิร์ตขาวรอบคันนะครับ สเกิร์ตขาวติดรถมานะครับ รอบคันนะ รถคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์แท้นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กิโล แล้วก็ประกันนะครับ โครงสร้างในเรื่องของตัวถังนะครับ รับซื้อคืนนะครับ หากว่าคุณไปพบเจอนะครับ ว่ารถคันนี้มีความผิดปกติ เช่นการตัดต่อไฟไหม้จมน้ำอะไรมา มาเคลมได้นะครับ เราคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และระบุในสัญญาให้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะ เริ่มมาที่ยางเลยครับน้องอู่ รถคันนี้ใครได้ไปนะครับ ยางไม่ต้องเปลี่ยนนะ ยางคันนี้เป็นยางใหม่นะครับ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นยางอพอลโลนะ ปี สองพันสิบเก้า ยางเป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ ระบบเบรกนะครับ คู่หน้าเป็นระบบดิสเบรกนะครับ คู่หลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะ อ่า ในส่วนของกระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ที่สำคัญปรับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวประกอบนะ ในส่วนของด้านในครับ ก็จะเป็นเบาะหนัง อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆสไลด์ไปนะครับ ที่จับเปิดปิดเป็นที่จับโครเมียมนะครับ มีปุ่มยางเอาไว้สำหรับล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึงครับผม รถคันนี้ฟิล์มเดิมจากเจ้าของเดิมนะครับ ฟิล์มยังไม่ยุ่ยนะครับ ยังไม่ขาดนะ ยังไม่ขึ้นมาเป็นลายน้ำนะครับ อ่ะ ดูเบาะก่อนเลย รถคันนี้สภาพเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพเบาะบอกเลยว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่คือเบาะด้านหน้า ด้านหลังรถคันนี้นะครับ เป็นรถแบบ crossover นะ ไม่เก๋งแล้วก็ยังไม่ เอส ยู วี จ๋านะครับ แต่เป็นรถที่ได้รับความนิยมและพิมพ์นิยม เดี๋ยวเรากลับมาดูด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ จอตรงกลางเป็นจอทัชสกรีนนะครับ เอาไว้ใช้งานเกี่ยวกับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ หรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ อ่า อันนี้คือสภาพของเจ้าตัว Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัว TOP ปี สองพันสิบหก นะครับ อ่า น้องอู๋เรากำลังซูม อากาศงี้มองเห็นความงามของรถคันนี้ค่อนข้างชัดนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงครับ รถคันนี้เติม อี แปดห้า นะ รถคันนี้เติม อี แปดห้า ได้แล้วก็ด้านหลังครับมีกล้องมองหลังนะครับเอาไว้เวลาเราถอยหลังนะ อ่า อ่าน้องอู่เราค่อยๆซูมครับอ่ะน้องอู่มาที่ตรงนี้นึง ด้านบนครับมีไฟเบรกแถวยาวนะอยู่บนสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับลักษณะของโคมไฟ ดูด้วยสายตาแล้วนะครับไม่มีแตกมีร้าวมีอะไรนะอ่าโอเค เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนิดนึงครับ อ่า โอเคน้องอู่ zoom in เข้ามาเลยนะครับ ด้านหลังวางของแนวตั้งได้นะครับใครที่มีของแนวตั้งที่สูงๆหน่อยก็จะดีกว่ารถเก๋งหน่อยเพราะว่ามันก็ทำให้เรามีพื้นที่นะครับ อ่า เรามาดูหัวน็อตกันนิดนึงนะครับแป๊บหนึ่งครับเรามาดูหัวน็อตกันนิดนึงว่าหัวน็อตรถคันนี้เป็นยังไง อ่ะดูไปพร้อมๆกับผมนะ รถคันนี้หัวน็อตนะครับไม่เคยแกะนะครับ ทั้ง หัวน็อตในมุมซ้ายแล้วก็หัวหัวน็อตในมุมขวาไม่เคยแกะสันของรถคันนี้รอยรอยเม็ดองเม็ดอาร์คยังเรียงสวยครบนะครับ ไม่มีโป๊สีมานะครับแน่นอนนะ รถคันนี้สวยครับอ่า เรามาดูกันอ่ะ ยางอะไหล่ยางอะไหล่เดิมนะครับจากโรงงานไม่เคยแตะไม่เคยแตะพื้นมานะ โอเค อ่าโอเคเดี๋ยวผมปิดนิดนึง นะครับปิดทีเดียวอยู่เลยนะอ่านี่คือลักษณะของเจ้าตัว Honda HR-V ก็จะเป็นจะเป็นทรงเป็นฝากระโปรงแบบแนวตัดลงมานะครับใครที่ชอบรถแนวนี้จริงๆรถแนวนี้เป็นรถที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับในตลาดรถยนต์บ้านเรานะคนใช้เพราะมันอเนกประสงค์สามารถที่จะพับ เบาะได้นะครับเบาะแถวที่สองสามารถพับได้เพื่อเก็บของนะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้อะเนาะ แล้วก็ในส่วนของรถมันจะยกสูงสูงกว่ารถเก๋งหน่อยนึงนะเพื่อแบบเวลาขับเมื่อจะเห็นทัศนวิสัยที่ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยชัดหน่อยนะครับอ่ะน้องอูอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู โอเค อ่ะ ในส่วนของด้านในนะครับพวงมาลัยรถคันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ พวงมาลัยหุ้มหนังเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แล้วก็มี paddle shift พร้อมแล้วก็มีเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับหน้าจอตรงกลางนะอันนี้คือสภาพด้านในนะครับผม รถคันนี้วิ่งมาไมล์แท้ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับ หนึ่งแสนสามพัน กิโลเป็นรถปี สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล นะ รับประกันนะครับโครงสร้างแน่นอนนะ อ่าเดินมาเลย รถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ราคา หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ service ให้นะครับดูแลให้อ่ะผมพูดรถคันแรกไปแล้วเพื่อไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันนิดนึงครับน้องอูอ่าซูมกันสั้นๆก่อนนะครับอ่านี่คือคันที่สองที่เราจะพูดถึง ครับเดี๋ยวเรามาคันที่สองนะเมื่อกี้จบไปแรกคันแรกไปแล้วคือตัว TOP สุด หกห้าแปด ปี สิบหก นะอันนี้เป็นคันที่สองนะครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะเป็นตัวตัว E นะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะตัวนี้ไมล์แท้นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่น โลเองนะครับ เก้าหมื่น นิดๆนะ รถปี สิบห้า หนึ่งจุดแปด อี นะครับแล้วก็ เก้าหมื่น นิดๆที่สำคัญรถคันนี้ครับอ่ะด้านหน้าเราคงไม่ต้องพูดถึงแล้วด้านหน้าคล้ายๆกันนะ อ่าคิ้วของรถคันนี้นะครับหรือขอบคิ้วตรงนี้จะเป็นขอบคิ้วสีดำพลาสติกนะครับจะเป็นลักษณะของไฟเบอร์พลาสติกนะครับ จุดเด่นของรถคันนี้นะครับคือยางครับรถคันนี้ยางใหม่นะซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยางรถคันนี้เป็นยางปี สองสิบ นะหรือยางปี ยี่สิบ นะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัว อี SUV นะครับยางใหม่ยางปีแล้วก็แม็กก็เป็นแม็กอลลอยตรงรุ่นนะครับอ่าตัว หนึ่งจุดห้า ก้านล้อจะเป็นก้านล้อแบบนี้นะครับแม็กอลลอยตรงรุ่นนะครับ อ่าโอเครถคันนี้นะครับเราสนนราคานะครับอยู่ที่ราคา ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับห้าหกแปดนะครับ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทวิ่งมาเพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลกับยางใหม่ที่ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับอ่าเดี๋ยวเราพาไปโชว์น้องเขารอบตัวกันนิดนึงครับอ่ะอู อ่าอ่าน้องอู่ครับนิดนึงครับเรา present นิดนึงกระจกหน้ายังเป็นกระจกเดิมนะครับจาก HONDA นะโดยปกติกระจกหน้าหลายๆคันหรือบางคันอาจจะเปลี่ยนมาเนื่องจากมีสะเก็ดหินหรือมี รอยขูดขีดเนาะแต่คันนี้ไม่มีรอยขูดขีดนะครับแล้วก็เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงาน HONDA นะครับอันนี้คือ จุดเด่นของเขานะรถคันนี้กระจกเดิมโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันไมล์แท้มีกล้องมองหลังด้วยเวลาถอยนะครับ อ่า มี มี นี่นะครับแล้วก็เติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้จริงๆ HONDA ก็จะเป็นตัว อี แปดห้า หมดแล้วเนาะ อ่าโอเคด้านหลังครับอ่ะดูหัวน็อตกันก่อนเลย ด้านหลังไม่ต่างกันนะ อ่าหัวน็อตมุมซ้ายนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับ ยังไม่เคยถอดเลยนะยังไม่เคยโดน สันของรถเหมือนกันนะครับรถคันนี้สันเม็ดอาร์คเรียงแถวยาว สวยนะครับ อ่าแถวของเบาะแถวที่สองครับผมสามารถที่จะพับลงได้นะกับ หกสิบ สี่สิบ นะใครที่มีถุงก๊อฟนะครับหรือ จักรยานหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าพับเบาะนะครับลงสองแถววางของได้สบายๆนะครับรถ อ่า นี่คือ อ่าโอเค มีมีกล้องมองหลังพร้อมนะครับอ่า ด้านบนมีเสาวิทยุที่เป็นแบบแนวทรงครีบฉลามนะครับ สวยครับคันนี้บอกเลยว่ารอบคันนะครับ ในส่วนของกันชนเป็นกันชนแบบไฟเบอร์นะครับ เป็นพลาสติกไฟเบอร์สีดำนะ แล้วก็ปลอกปลายท่อรถคันนี้เป็นปลอกปลายท่อแบบโครเมียมนะครับ อ่า สวยครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่รถ ห้า ปีกว่าแล้ว แต่ถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยยังไม่ถึงแสนโลนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับน็อต ฝากระโปรงหน้าน็อตประตูในส่วนของฝากระโปรงหลังไม่มีถอดมานะครับ เรารับประกันเลยนะครับ อ่าโอเคขับได้นะครับ ใช้ดีด้วย นะครับ แค่เติมน้ำมันคุณก็ขับได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงครับ อ่า อ่าโอเค พวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ มี paddle shift ให้นะครับ ส่วนเบรกมือด้านตรงกลางนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ จอตรงกลางเป็นจอเล่นแบบจอ แอล ซี ดี นะครับ เล่นทั้งทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี อะไรต่างๆ สามารถใช้งานได้และเป็นจอแบบทัชสกรีนนะ อันนี้เราให้ดู น้องอู่ดูน็อตสันที่ เสาหน่อยนิดนึงเห็นไหมฮะ น็อตน็อตเดิมนะครับ เราไม่เคยแกะมานะ รถคันนี้ไม่เคยถูกแกะมาพลาสตรง พลาสติกสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ รายงานตัวครบนะฮะ ยังไม่เคยขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ รถคันนี้นะครับ พิเศษเลยนะ ปี สองศูนย์หนึ่งห้า แท้นะครับ รถคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ใครสนใจติดต่อที่เบอร์ข้างล่างเลยนะครับ อ่าสรุปนะครับ รถคันนี้สีบรอนซ์ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี SUV นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้ราคาเราตั้งอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อรถดีอยากขายนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะ โอเค เดี๋ยวจบคันนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกคันที่ สาม ครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นคันสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคันที่ สาม กันนะครับ คันนี้ก็เป็น HRV แต่ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะ เป็นตัว HRV หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้เหมือนกันนะ รถคันนี้ไมล์แท้นะครับ วิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลนะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลนะครับ รถคันนี้ ราคารถคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ประวัติดีฟรีดาวน์นะครับ เราคันนี้ยังรับประกันเลขไมล์รับประกันโครงสร้างนะครับ รวมถึงดูแลหลังการขายให้นะครับ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ อันดาหนึ่งถึงก่อนนะ รับประกันนะ ถ้าไปเจอซื้อไปแล้วไปเจอในสิ่งที่ ตัดต่อมานะครับ พลิกคว่ำมานะครับ หรือผิดกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่เราซื้อคืนด้วยเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ อ่า นี่คือด้านหน้าของเจ้าตัว HRV คงไม่ต่างกันนะครับ รถคันนี้นะครับ คิ้วของรถหรือสเกิร์ตของรถจะเป็นสีดำแบบไฟเบอร์นะ ดูซุ้ม ซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อก็จะเป็นด้านบนเป็นคิ้วก็เป็น สีดำนะ เป็นลักษณะเป็นพลาสติกไฟเบอร์นะครับ รถคันนี้แม็กตรงรุ่นนะครับ ยางรถคันนี้เป็นยางปี สิบเก้า นะครับ ซื้อไปใช้ต่อเลยนะครับสำหรับยางนะ อ่า นี่น้องอู่เราค่อยๆซูมนะครับ ไฟหน้ามี daytime running light นะครับ อ่า เลนมี daytime อยู่ตรงนี้นะ daytime running light อ่า รถคันนี้กระจกหน้ายังเดิมๆนะครับ จากโรงงาน HONDA นะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ ด้านในของรถคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ รถ สาม คันที่เรามาโชว์เป็นเบาะหนังหมดนะครับ หมดทุกอันนะ อ่ะ น้องอู่ zoom in นิดนึงครับ อ่า เดี๋ยวน้องอุ่นจะ อ่า ด้านในของรถคันนี้เบาะหนังทั้งแถวตอนหน้าแล้วก็แถวตอนหลังนะครับ เกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปุ่ม Push Start นะ ทั้ง สาม คันที่เราโชว์มาเป็นกุญแจรีโมทครบนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ เอาไว้เล่นในเรื่องของ มัลติมีเดียนะครับ ได้อย่างสบายๆ แอร์ของรถคันนี้ ก็เป็นแอร์ฝั่งของผู้โดยสารจะเป็นแอร์แถวนะ เป็น สาม ช่องนะครับ แอร์แถว ระบบความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ HRV ทั้ง สาม คันที่เราโชว์มาก็ เป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานก็มีในเรื่องของเบรก เอ บี เอส นะครับ มีในเรื่องของ Airbag นะครับ ถุงลมนิรภัยนะ อ่า นี่คือภายในของเจ้าคันนี้นะครับ แผงประตูรถคันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะ อ่า เหมือนกันครับสำหรับคันนี้ก็ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเริ่มต้นนะครับ เบนซิน อี แปดห้า นะครับ อ่า แล้วก็รถคันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ อ่า ไว้สำหรับเวลาเราถอยหลังนะ ช่วยเราได้เยอะนะครับสำหรับกลางค่ำกลางคืนนะครับ หรือว่าถอยออกจากบ้านเนาะ บางทีมีเด็กมีอะไรเราก็ อ่า นี่คือสภาพ ภายในครับ หัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงหลังรถคันนี้ไม่เคยถูกถอดมานะ อ่า นี่คือในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยถูกถอดนะครับ เหมือนกันครับ เบาะรถคันนี้แถวสองสามารถที่จะพับลงได้นะครับ ผมให้ข้อมูลไปแล้วนะ สามารถที่จะ พับเบาะลงได้แบบ หกสิบ สี่สิบ น้องอู่ลอง zoom in แบบพาโนรามานิดนึงครับ จากหลังนะครับ ไปด้านหน้าเนาะ เห็นไหม เป็นไงครับ สวยนะครับ จอกลางนะครับ เป็นจอกลาง แอล ซี ดี นะ เอาไว้ทัชสกรีนเล่นมัลติมีเดียได้นะครับ สวยครับ รถคันนี้สะอาดสะอ้านครับ เรา service มาแล้วนะ ก็สะอาดสะอ้านนะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงนะครับ รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะ ใช้งานได้ดี แล้วก็พวงมาลัยรถคันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มี paddle shift นะ รถคันนี้ไมล์แท้นะครับ วิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโล รถ ห้า ปีกว่าใช้มา หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโล ก็ตกแค่ ประมาณนะครับ ประมาณ ประมาณยังไม่ถึง สามหมื่น โลต่อปีเฉลี่ยนะ ก็ถือว่าวิ่ง วิ่งอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ ที่จับ มีปุ่มสำหรับ ล็อกแล้วก็ปลดล็อกอยู่นะครับ กันสาดรถคันนี้ ไม่มีแตกนะครับ กันสาดไม่มีแตกกาบประตูไม่มีรอยแตกรอยแยกนะอ่าเดี๋ยวอู่ซูมนิดนึง รถคันนี้กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับสี่บาน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนัง เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มีปุ่มเกี่ยวกับปุ่ม Econ Mode นะ เอาไว้ในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ ลักษณะหรือสภาพของคอนโซลรถคันนี้บอกเลยสภาพคอนโซล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up ครับ เป็นรถมือสองสภาพดีครับ อ่ายางเป็นยางปี สิบเก้า นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงครับ กระจกมองข้างรถคันนี้เป็นเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย โอเค รถคันนี้สรุปเลยนะครับ เป็นรถ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า E SUV ตัวเกียร์ออโตเมติกนะครับ รถคันนี้ปี สิบห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจติดต่อรถดีอยากขายเบอร์อยู่ด้านล่างนะครับ โทรมาตลอดเวลา คลิปนี้เป็นคลิป ทรี in วัน HR-V สาม HR-V ทรี in วัน นะครับ อ่า โอเค ยังไงใครสนใจยังไงติดต่อนะครับ เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับชาวรถดีอยากขายนะครับ กลุ่มเล็กๆของเรานะครับ ที่ให้กำลังใจเรานะ ขอบคุณมากจริงๆ เราก็ขอขอบคุณนะครับ เราก็เป็น magazine นะครับ หรือเป็นโบรชัวร์สำหรับคนที่มองหารถมือสองไว้นะครับผมยังไงผมขอขอบคุณจริงๆนะครับ รวมถึงน้องอู๋ด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปเรานะครับ กด subscribe กดกระดิ่งไว้เรายังมีคลิปคุณภาพดีๆนะครับ ต่อเนื่องเข้ามาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ แล้วเราเจอคลิปรถมือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณครับ